เมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์อยู่เรื่องหนึ่งที่เรากำลังตามกันอยู่นะฮะเพราะว่าคนตายเนี่ยถูกยิงตายเนี่ยเห็นบอกว่าขาพับแล้วก็นอนอยู่ตรงบริเวณในสวนปาล์มตอนแรกเนี่ยย้อนกลับไปที่จุดเกิดเหตุครับปรากฏว่าในจุดเกิดเหตุเองเนี่ยก็คือที่จังหวัดชุมพรประเด็นก็คือว่าทันทีที่ไปเจอศพเนี่ยคือต้องบอกว่าที่น่าตกใจก็คือว่าคนตายถูกยิงแสกหน้าหรือว่ากลางหน้าผากเลยนะฮะในลักษณะก็คือตอนแรกเนี่ยกำลังสงสัยว่าอาจจะถูกบังคับให้นั่งคุกเข่าแล้วยิงหัวหรือไม่โดยเบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งคุณนิโรธเนี่ยก็คือคนตายที่ตายอยู่กลางสวนปาล์มเนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่าเจ้าตัวเองเนี่ยที่ตำรวจเขาสงสัยคือในรถเนี่ยทรัพย์สินก็ไม่ได้ถูกขโมยไปด้วย
ค่ะ ใช่
ตำรวจก็เลยเชื่อว่าคนที่ลงมือก่อเหตุต้องรู้จักกับคนตายแล้วเรียกลงมายิงคุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้ตำรวจไปจับกุมมาแล้วนะฮะคดีนี้ไม่ต้องสาวกันนานเลยตัดภาพไปยังคนก่อเหตุเลยเมื่อตอน 5 โมงเย็นที่เพิ่งผ่านมาตำรวจได้มีการคุมตัวนายชาตรีนะครับคุณผู้ชมฮะมาสอบปากคำแล้วในระหว่างที่วันนี้นำตัวมาสอบปากคำกลายเป็นว่าทางเจ้าตัว ยิ้มตลอดใช่ไหม
อืม
นี่คือนายชาตรีนะฮะ
ค่ะ
ชาตรีบุญเพ็งเนี่ยกับภาพที่เกิดเหตุครับ สุดท้ายคือคนเดียวกันนะฮะที่มีการไปฆ่าคุณนิโรธหลังจากสอบปากคำเสร็จคุณผู้ชมครับตำรวจได้นำตัวนายชาตรีเนี่ยออกมานักข่าวเราก็เลยพยายามสอบถามนายชาตรีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนายชาตรีเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าต้นสายปลายเหตุเลยเนี่ยตัวของชาตรีเองเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วชาตรีเนี่ยหรือชื่อเล่นว่าหนึ่ง เห็นบอกว่าจริงเขาเนี่ยจะเป็นคนเข้าไปเคลียร์ปัญหา
ใช่
เพราะว่าย่อๆคุณนิโรธเนี่ยแกมีปัญหากับเพื่อนบ้านแล้วปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยคุณนิโรธขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาไปเจอกับเพื่อนบ้านคู่กรณีก็เลยทะเลาะกันคุณชาตรีเนี่ยก็เลยเหมือนกับจะมาเคลียร์บอกให้นิโรธกับคู่กรณีแยกย้ายกันอยู่ๆเหมือนนิโรธเนี่ยไปด่าเขานะครับคุณผู้ชมฮะด้วยคำหยาบคายกลายเป็นว่าหนึ่งชาตรีจากคนเคลียร์ปัญหาพอถูกด่าก็เลยโกรธก็เลยยิงเลยฮะแล้วก็เลยตายก็คือกระสุนเข้าแสกหน้ามีเสียงของชาตรีนะฮะวันนี้มือยิงตอนที่ตำรวจเนี่ยนำตัวออกมาจากห้องสืบสวนลองฟังเสียงทางผู้ต้องหาหน่อยฮะ
อ๋อ อืม เลยเหมือนกับ
ซึ่งผมต้องป้องกันตัวเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขามีปืนหรือมีด
อืมอืม
ถ้าว่าเขาลงมาเขายิงมาผมตายเลยก็คุยไม่ได้ว่าไปยิงนะคุยก้อน
อ๋อไปนัดคุยกันตรงนั้นเหรอ
ไม่ได้หนักครับคือไปเจอ
เอาแล้วไปเจอตรงนั้น
ครับก็เขา ผมไปคุย
โดยวันนี้เองนี่ฮะ
มันก็หยิบของหรือหยิบนะเพราะมันมืดใช่ไหม
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรถึงเขาเปิดประตูรถลงมา
อืม
ผมก็ต้องป้องกันตัวเองนะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าว่าเขาเกิดมีปืนหรือมีดเขาออกมาถึงเขาทำร้ายผมอะ
อืม
ตอนนั้นอาจจะเป็นผมก็ได้
เขาพูดอะไรที่ทำให้เราแบบว่า
ที่จุดเรา
ไม่เรื่องคุยนั้นไม่มีปัญหาไอ้เรื่องด่านะผมไม่นั่นครับแต่ไอ้เนี่ยที่ว่าได้ทำนี่ก็เพราะว่า เขาหันไปหยิบ อะไรข้างตัวเขา มันมืดมันมองไม่เห็น
ตอนแรกที่เราขับตามไปเราจะไปช่วยตั้งใช่ไหม
ครับผมจะไปคุยจะไปเคลียร์เรื่อง
เราเห็น จะไปช่วยเคลียร์
เรื่องที่ว่า เขามีปัญหาเนี่ยเพราะว่ามันนานแล้ว
แล้วเราไม่ได้สั่งให้เขาคุกเข่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ ที่ลองหาไว้ผิดนะ เพราะว่า ผมไม่ได้ให้เขาลงมาคุกเข่า ใช่ไหม
ไม่ให้คุกเข่าไม่ให้
ไม่ได้ ครับ
ยืนยันว่าเห็นเขาจะไปหยิบอะไรบางอย่าง
ใช่ครับถึงเขาเปิดประตูรถลงมา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับทางผู้ต้องหายืนยันว่าไม่ได้สั่งให้คุณนิโรธนั่งคุกเข่านะครับเพียงแต่ว่าระหว่างที่กำลังเคลียร์สงสัยว่าคุณนิโรธจะไปหยิบอะไรจากรถซึ่งกังวลว่าจะเป็นปืนตัวเองก็เลยต้องรีบป้องกันตัวโดยการยิงไปก่อนนะฮะแต่เข้ากลางหน้าผากน่าสนใจก็คือวันนี้ตัวมือปืนเนี่ยยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าจริงๆในคดีนี้ประกอบกับคุณคนตายเนี่ยก็คือคุณนิโรธ คุณนิโรธเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีปัญหากับคู่กรณีซึ่งชื่อว่าธีรพลคุณผู้ชมครับวันนี้ทางทีมข่าวของเราเนี่ยก็มีโอกาสไปเจอกับคุณธีรพลด้วยซึ่งคุณธีรพลเนี่ยเป็นอดีตลูกเขยของคุณนิโรธคนตายโดยเราเองเนี่ยก็ได้สอบถามธีรพลว่าข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นเพราะต้นสายปลายเหตุคนตายเนี่ยจะเคลียร์กับธีรพลแล้วไอ้เจ้ามือปืนเนี่ยเข้ามาช่วยห้ามสุดท้ายมือปืนดันโดนเป็นฝ่ายยิงเองเพราะโกรธที่คนตายไปด่าหยาบคายคุณธีรพลจากคนที่เคยมีปัญหาเลยกลายเป็นพยานนะฮะคุณธีรพลก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยณตอนนั้นเลยเนี่ยเขาดันไปเจอกับคนตายใช่ไหมครับเมย์
ค่ะก็คือวันที่เกิดเหตุเหมือนเขานั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้านของทางด้านในหนึ่งชาตรีผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าทางด้านของผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วเจอเขาแล้วเขาเคยมีเรื่องกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาคบกับลูกสาวของคนตายแล้วทะเลาะกันถึงทำร้ายร่างกายกันเมื่อ1 ปีที่ผ่านมาแล้วผู้ตายเนี่ยเคยบอกเขาว่าไม่ต้องมายุ่งกับลูกสาวของเขาอีกนะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเจอดีวันที่ผ่านมาวันนั้นน่ะก็คือจริงๆอ่ะเขาเนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นคนที่เป็นต้นเรื่องของเรื่องเหตุการณ์นี้แต่ตอนที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวไม่พูดถึงเรื่องนี้คือพูดแค่ว่าณตอนนั้นตัวเองไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ แต่ต้นเรื่องจริงๆเนี่ย
คือเขา
คือเขา
ใช่
ที่ทำให้ขัดแย้งกันแต่บอกว่าตอนที่เกิดเรื่องทำไมนะ
ใช่ คือตอนที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเนี่ยมันเป็นตอนก่อนที่ทางด้านของ
ตำรวจจะไปจับมือปืน
ตำรวจจะไปจับมือปืนเขาก็เลยบอกว่าตอนในจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ย26 กุมภาเข้าสู่ 27 กุมภาเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุและเขาก็ยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นกับการตายของคุณนิโรธซึ่งเป็นอดีตพ่อตาเขาก็บอกแค่นี้
เขากำลังจะอ้างบอกว่าเขาเนี่ยมีปัญหาจริงกับคนตายแต่ว่าคนที่มาเคลียร์ก็คือมือปืนเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเขากลับไปแล้วเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุดัง่นั้นจึงเหลือแค่คนตายกับมือปืนอยู่กัน2คน
ใช่ อืม ใช ใช่ค่ะ
แล้วมือปืนก็อ้างว่าคนตายดันด่าด้วยคำว่าเนี่ยคำหยาบคายด่าแม่เอาง่ายๆมือปืนก็เลยยิงกลางหน้าผากส่วนเขาเนี่ยก็เลยต้องบอกว่าเขาปลีกตัวไปแล้วเขาไม่รู้เรื่องด้วยแต่ยอมรับว่าเป็นคู่กรณีกับคนตายมาก่อนจริงๆ
อืม อืม ค่ะ
ไม่ครับมีแต่ว่าเขามาตามแต่พอตามเราก็คุยอาผมคุยให้เขาว่าเลิกลาไปคือว่าจบก็จบแค่นั้นนะ
นาน
ประมาณนานแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับ
ประมาณเป็นปีแล้ว
ปัญหานี่คือเป็นเรื่องอะไร
เรื่องแบบว่าผมทะเลาะกับป้ากับแฟนผมแล้วก็ผมตีนะ
มี
เรื่อง ใช่
ลูกสาวเขา
ใช่ครับ
เราทะเลาะถึงขั้นไหน
ก็ไม่ได้ทะเลาะแรงครับเขาก็บอกมาตามที่ว่าจะคุยนะครับคุยคือแกมาคุยก็คุยไปหลังก็ เขาก็บอกก็ทีนี้ก็อย่าให้ผมไปยุ่งกับลูกสาวเขานะผมก็ ไม่ยุ่งครับก็เลย
ไม่ยุ่งมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
เป็นปีแล้วปีกว่านิดๆตกใจเหมือนกันครับ
เราได้ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
ไม่ได้เกี่ยวครับไม่ครับ
เราน่าจะโดนยิงมาจากเรื่องอะไร
อ๋อมันก็มีครับ
อ่ะทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับทางฝั่งมือปืนถูกจับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่โดนด่าแล้วโกรธ